สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าว DMSc News ค่ะ วันนี้มาเริ่มที่ข่าวประเด็นแรกกันเลยนะคะ นายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นประธาน เปิดบริการตรวจยีนด้วยเทคโนโลยี เอ็น จี เอส สำหรับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมและมะเร็งรังไข่ที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม และญาติสายตรงที่มีประวัติครอบครัว ตรวจพบยีนกลายพันธุ์ค่ะ เพื่อช่วยลดระยะเวลาการรอคอยและลดการส่งต่อนั่นเองนะคะ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ แปด อุดรธานีสามารถรองรับการตรวจตัวอย่างในพื้นที่ได้ เจ็ด จังหวัดนะคะ ซึ่งได้แก่ อุดรธานี หนองคาย หนองบัวลำพู เลย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม และพื้นที่อีกใกล้เคียงค่ะ ทั้งนี้สามารถตรวจได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัวอย่างต่อเดือนด้วยกันนะคะ ประมวลผลขั้นสูงทางคอมพิวเตอร์ Bio Informatics นะคะ วินิจฉัยโรคให้เกิดความถูกต้องและแม่นยำนั่นเองนะคะ และสามารถเชื่อมข้อมูลระบบรายงานผล ทำให้รายงานผลได้ภายใน ยี่สิบ วันทำการค่ะ
ถ้าตรวจพบยีนเหล่านี้เนี่ยนะครับในผู้หญิงเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งผู้ชายก็ตามทีเนี่ยจะมีความสัมพันธ์คือมีความเสี่ยงต่อการที่จะเกิดมะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่แล้วก็มะเร็งอีกหลายตัวนะครับ ในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นการตรวจคัดกรองอันนี้ ด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า next generation sequencing เนี่ย เป็นการถอดรหัสพันธุกรรมใน ตำแหน่งที่เราสนใจดูเนี่ยนะครับก็จะเป็นประโยชน์ในการที่จะบอกว่าใครก็ตามจะมีความเสี่ยงเรื่องของการเป็นมะเร็งมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วถ้าเราสามารถจะ ทำกิจกรรมบางอย่างเพื่อจะลดโอกาสที่จะเกิดมะเร็งได้ก็จะเป็นประโยชน์กับ ผู้หญิงเหล่านั้นนะครับ
ข่าวที่ สอง กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ และ อี อี ซี ได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการผลิตและทดสอบผลิตภัณฑ์การแพทย์ขั้นสูงขึ้น ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นั่นเองนะคะ โดยนายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์ค่ะ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ได้เป็นประธานในพิธีลงนามความร่วมมือ ระหว่างกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ร่วมกับสำนักคณะกรรมการ นโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี ซี ซี นั่นเองนะคะ ในด้านของการพัฒนาศูนย์ปฏิบัติการผลิตและทดสอบผลิตภัณฑ์การแพทย์ขั้นสูงที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกด้วยกัน เพื่อเป็นการขับเคลื่อนนะคะ และเพื่อเป็นการพัฒนานวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์การแพทย์ขั้นสูงค่ะ
ความร่วมมืออันนี้เนี่ยเป็นเป็นความตั้งใจของฝั่งเราที่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับเราอยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำให้เกิดความสำเร็จเพราะสุดท้ายมันก็จะคือเป็น Product หรือเป็น Service นะครับที่สามารถจะเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยและประเทศไทยจะเป็นเจ้าของเรื่องพวกนี้นะครับซึ่งกว่าจะไปถึงขั้นนั้นเนี่ยมันคงต้องมีการพัฒนามีการวิจัยนะครับมีการลงทุนที่จะ พูดง่ายๆว่าเอาเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยมาทำวิจัยในคนไข้ของประเทศไทยในประเทศไทยให้ได้คำตอบที่เป็นที่น่าเชื่อถือก่อนนะครับเพราะเรื่องพวกนี้เนี่ย ถ้าคุณทำโดยที่ไม่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นสากลไม่มีมาตรฐานเพียงพอนะครับตั้งแต่การทำแลบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งที่ทำออกมาก็จะไม่มีประโยชน์นะครับแต่ถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยก็จะเป็นทางเลือกให้คนไทยเนี่ยนะครับได้ มีทางออกหรือมีมีทางเลือกที่จะได้ดำเนินการในเรื่องนี้แล้วก็ เงินทองก็จะอยู่ภายในประเทศไทยของเราเป็นส่วนใหญ่นะครับที่เพราะเราทำในขณะที่มันเป็น Made in Thailand ได้นะครับ
ซึ่งความร่วมมือระหว่างสองหน่วยงานนะคะจะช่วยกันนะคะผลักดันไปสู่งานด้านวิจัยการพัฒนาและการให้บริการด้วยผลิตภัณฑ์การแพทย์ขั้นสูงหรือ เอ ที เอ็ม พี ค่ะสู่นวัตกรรมทางการแพทย์สมัยใหม่เป็นทางเลือกให้แก่ผู้ป่วยเข้าถึงผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ได้มากขึ้นนะคะโดยการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงและได้มาตรฐานสากลนั่นเองนะคะ จี เอ็ม พี ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยได้มากขึ้นด้วยค่ะ ขยับกันไปที่ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วนะคะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะซึ่งได้เปิดให้บริการตรวจคัดกรองทารกแรกเกิดโดยตรวจโรคเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบสี่ โรคด้วยกันให้เข้าถึงบริการของเด็กไทยครอบคลุมทุกพื้นที่นั่นเองค่ะ นายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์พร้อมด้วยนายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพสปสช และศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงพรสวรรค์วสันต์ที่ปรึกษาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะนายกสมาคมเพื่อเด็กพิการแต่กำเนิดประเทศไทยได้ร่วมแถลงข่าวนะคะซึ่งในหัวข้อไทยขยายการตรวจคัดกรองทารกแรกเกิดเพิ่ม ยี่สิบสี่ โรค โดยเป็นความร่วมมือในด้านการดูแลทารกแรกเกิดให้ได้รับการตรวจคัดกรองและรักษาโรคโดยเร็วนั่นเองค่ะ
เราก็เลยร่วมมือกันทุกฝ่ายซึ่งอันนี้เป็นโชคดีนะตั้งแต่ฝ่ายวิชาการนะครับจากอาจารย์พรสวรรค์และก็ศรีราชนะครับที่ทำวิจัยมาเยอะมากพอสมควรมีประสบการณ์มากทางสปสช.ซึ่งเขาก็ดูแล้วว่ามันมีความคุ้มค่านะครับที่จะประเทศไทยควรจะลงทุนในเรื่องนี้แล้วก็ให้เป็นชุดสิทธิประโยชน์นะครับทีนี้ในเรื่องการตรวจเนี่ยยังมีข้อจำกัดนะครับเพราะว่าเด็กเกิดปีหนึ่งประมาณห้าแสนรายเนี่ยนะครับ ถ้าเราตรวจได้บางคนบางที่ซึ่งเราทำมาพักหนึ่งแล้วนะครับก็ยังตรวจไม่ครบทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นกรมวิทย์ในฐานะที่เป็นพูดง่ายเป็นแลบของประเทศนี้นะครับเมื่อมีความจำเป็นอย่างนี้เนี่ยเราต้องโดดเข้ามาดำเนินการนะครับแล้วก็ใช้หลักว่าเราก็มาแมปปิ้งว่าที่ไหนตรวจแล้วมีคนตรวจรับตรวจแล้วนะครับก็ตัดออกไปเอา ห้าแสน เป็นตัวตั้งนะครับแล้วที่เหลือทั้งหมดเนี่ยกรมวิทย์จะขออาสาทำให้ครบถ้วนนะครับนั่นหมายความว่าตั้งแต่วันที่เราคิกออฟวันนี้เป็นต้นไปข้างหน้าเนี่ยเด็กไทยทุกคนที่เกิดมานะครับก็จะได้รับการตรวจนะครับคัดกรองเรื่องนี้
และทั้งหมดนี้คือข่าว DMSc News นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ